สวัสดีค่ะชาว Facebook ทุกท่านนะคะ แล้วก็ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้สาวสวยแนนซี่นะคะ จะมาแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับล้างสารพิษหรือว่าดีท็อกนั่นเองนะคะ คนเราต้องการสารดีท็อกเข้าไป เพราะว่าจะช่วยขับถ่ายไขมันออก แล้วก็สิ่งสะสมในร่างกายของเรานะคะ ให้มันดีขึ้น เพราะว่าถ้าข้างในดีแล้ว เราก็จะสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกนะคะ วันนี้แนนซี่นะคะจะแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์คือไบโตวี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไบโตวี่ที่แนนซี่นะคะได้ลองไม่กี่ครั้งเองแนนซี่ก็ติดใจแล้ว เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันขับถ่ายออกได้หมด แล้วแบบ คือมันแบบสุดยอดมากจริงอันนี้ตัวนี้แนะนำเลย เพราะว่ามัน ผลิตจากกีวีนะคะ ช่วยล้างสารพิษ ช่วยขับถ่าย แล้วก็ยังป้องกันโรคมะเร็ง และอีกข้อสำคัญเลยที่ได้ประโยชน์มาคือ มันสามารถลดน้ำหนักเราด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะดีมากๆเลย ถ้าใครสนใจก็ inbox สอบถามมาได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีขายทางเน็ตหรือทั่วไปหรือว่าอยากติดต่อกับแนนซี่นะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะแนนซี่ก็การันตีเลยค่ะว่าตัวนี้มันดีจริงๆนะคะไบโตวี่ตัวนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ